สวัสดีค่ะ พี่น้องคะสวัสดีพี่น้องที่เคารพฮักแพงสุขุสุขคนค่ะดีเจสาวน้ำยืน อีสานออนซอนเห็นอยู่บ่ละนี่ <laughs> รุ่นรุ่นพิเศษได้เสือนี่ <laughs> รุ่นพิเศษด้วยส่วนรุ่นรถอีหลารถไฟฟ้าอีหลาสองเจ็ดสอง <laughs> ด่วนจีเลยทีเดียว โอ้ยพี่น้องค่ะมื้อนี้ไปว่าท่านไปว่าท่านเปิดวงดอกเนาะคือสิไปท่านช่วงคอนเสิร์ตอีหลาพุ่นละพอดี ไปหลายหมองเหตุภารกิจหลายอย่าง ยากพี่น้องคะ
ก็สิแล้วเวียก
เพื่อสิแล้วเวียกก็เลยออกมาซาพวงมาลัยเฮ็ดนำทางมา อันติดนำทางแล้วก็เลยมาจอดปั๊มน้ำมันนี่ก็เลยว่านี่แล้วพอดี แล้วพอดีมันประกอบเอาเบิ่งหันนี้นะคะ เลยบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเลยทีเดียว นะคะบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งมื้อนี้เฮาตามอีหลาอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงไปที่เสลภูมิเนาะไปที่เสลภูมิร้อยเอ็ดนะคะมื้อนี้มี
โอ้
มาลัยไปฝากอีหลา
มาลัยรุ่นพิเศษบ่นี่
รุ่นพิเศษค่ะ รุ่น limited นะคะ <laughs> รุ่นสองเจ็ดสองเสือกับรุ่นสองเจ็ดสองพี่น้อง มาไล่แบ่งหาสิบเปิดเลยนะคะ ตั้งใจ กะสามพันบาทเนาะเฮา บ่มานหลายพี่น้องค่ะมานหน่อยๆค่ะ เอาไปหน่อยๆทยอยให้ ทางงวดหน้าได้หลายก็สิให้ได้หลาย รางวัลที่หนึ่งอะนะแต่เสียดายพลาดไปตัวเดียวพี่น้องเจ็ดสองเอ้ยสองเจ็ดสอง
แฮง
พลาดโตกลางนะคะพลาดเลขหน้าโตกลาง โอ้ยเนาะ ถ้าแม่นได้รางวัลที่หนึ่งนี่ อาจะเฮ็ดมาไล่แสนให้อีหลาคือว่ามื้อนั้นไปเบิ่งแม่หน่อยเนาะก็น้องแก้ม เฮ็ดไอ้มาไล่เงินพวงบักใหญ่ ก็เลยว่ามาเบิ่งไว้เพื่อสิได้เฮ็ดมาไล่เงินแสนให้อีหลาว่าซั่น
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ค่ะ อันโบกับบ่มีพับริบบินเอาเบิ่งคันนี้พี่น้องค่ะเฮ็ดมานำทางนะคะ เนี่ยเอานี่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 
เฮ็ดเฮ็ดด้วยใจดอก
แม่ใส่ก่อนเด้อลูกเอ้ย้
โอ
คือคืออยู่เด้อ งามบ่งามก็ให้ด้วยใจ หลายบ่หน่อยบ่หน่อยบ่หลายก็ให้ด้วยใจคือว่า
แฮงเว้ากันไว้ตอนแรกตอนแรกเว้ากันไว้เนาะ
จ้า จ้า ว่าจะให้พันหนึ่ง
เออว่าเออก็มัน มันออกอีหลีก็เออพอได้เฮ็ดมาลัยไปใส่มือจักพันว่าซั่น
จ้าที่เว้ากันที่เว้ากันว่าถ้ามันออกอีหลีถ้าถ้าแม่ซื้อเดี๋ยวมันออกอีหลีเดี๋ยวสิเฮ็ดมาไล่ไปคล้องแขนให้จักพันว่าซั่น
แม่น
แต่ปรากฏว่าเออเพิ่นก็ให้หลายกว่าที่เฮาสิคาดคิด
มันก็ออกอีหลี
คิดคิดว่าสิถึงสองตัวนะพี่น้องเอ้ยมันปฏิสามตัวจังซี่
<laughs> มันก็ออกอีหลี
เอ้ยเอ้ยไปซื้ออยู่ไสว่าซั่นโอ้ยพี่น้องเอ้ยก็ซื้อใต้ดินนั่นล่ะเออเออเว้าตรงๆโลดเนาะ
เออ
<laughs> ฝากหมู่ซื้อพี่น้องเอ้ยจักเขาเจ้าไปซื้ออยู่ไสล่ะบ่ฮู้อ่า อ่าคนหูจักซื้อเอานะเนี่ย วันนี้เรามีมาลัยน้ำใจไปให้อีหล่าอุ๋งอิ๋ง
ไปบ่ทัน check sound แล้วมื้อนี้
ตาม ไปบ่ทัน check sound ไปบ่ทันเปิดวงแน่ๆช่วงคอนเสิร์ตพุ่นล่ะ
อืมก็เอาช่วงคอนเสิร์ตแม่น
จ้ะ
อยู่ฮอดเต้ยลาพุ่นล่ะเนาะมื้อนี้เนาะ
จ้ะ นี่นี่เป็นรุ่น limited นะคะ <laughs> สิบ่มีสิบ่มีให้บอสโจเด้อค่ะมื้อนี้ก็เดี๋ยวเอาติปมือให้เพิ่นก็ได้เนาะมื้อนี้เอาติปมือให้เพิ่นก็ได้เดี๋ยวสิเฮ็ดมาลัยหน่อยให้เพิ่นอยู่บ่ คือคือคือตัวนี้บ่แม่นรายได้จาก YouTube <laughs> นี่เป็นรุ่น limited <laughs> นี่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 รุ่นนี้นะคะ โอ้ยบอกว่าเราอยากหัวเนาะ อยู่บ้านยังกำลังงานเพิ่นเดียวเด้อสาวน้ำยืนบ่ได้เบิ่งงานเดียวเด้อเด้อสิไปถึกอยู่บ่นี่บ่ทันฮอดเด้พี่น้องค่ะบ่ทันฮอดแต่ว่า
จากเบิ่งเบิ่ง
ก็เฮ็ดจังใดออกมาสาเพราะว่า ยากภารกิจหลายอย่างแต่ไปรับลูกจากโรงเรียนก็กลับฮอดบ้านเกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะคะ ก็เลยออกมาค่ำอีหลีมื้อนี้บ่เป็นหยัง มื้ออื่นเฮาก็ตามอีกนะแต่ว่ามื้อนี้เฮาสิสอดแจ้งพี่น้องเฮาสิเตยล่านะคะ <laughs> ถ้า
สอดแจ้งบ่น้อมื้อนี้
ถ้า สอดแจ้งถ้าฝนบ่ไล่บ่มีดอกเนาะมื้อนี้ฝนบ่มีแล้วนะคะ
ปลอดโปร่ง
อ่า
โล่งแจ้ง
จ้ะเดี๋ยวนะวันนี้วันที่ วันที่เท่าไหร่
วันที่สอง
วันที่สองแล้วเนาะเอา
อืม
บุกงานเป็นก็ยังเป็นวันที่หนึ่งอยู่เดี๋ยวเด้อ หูแต่ว่าเสลภูมิพี่น้องเดี๋ยวเด้อค่ะ
วันที่สอง
ผู้ใดเบิ่งเบิ่งโพยก่อนแป๊บหนึ่ง ใส่ละคือบ่เห็นคิวงานสาวน้ำเย็นบ่ทันได้คิวงานแบบเป็นเป็นลงมือเบิดพอดีเขาไปเบิ่งยังเป็นตัวเก่าอยู่นะคะเดี๋ยวนะเพิ่นเฮ็ดใหม่ละตัวนี่นี่โอ้ยบ่ได้เปิด Facebook เบิดมือพี่น้องวันนี้อยู่ที่ โรงเรียนบ้านหนองผักแว่น โรงเรียนบ้านหนองผักแว่นนะคะบา
ตำบลหยัง
ตำบลโพทอง อำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่สองมิถุนายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านี่นะคะห้าสิบห้า จะบอกค่ะว่าพี่นะหกหก
เป็นที่ป่วงๆมากแต่มาว่านเลยได้สาวน้ำยืนเนี่ยเป็นอย่างไรเนี่ย เป็นที่ป่วงๆ
คนบ่เคยถึงเลข คนบ่เคยถึงเลขหลายพี่น้องเลย หลายแล้วตีนี้ว่าสั่นโอ้ยเนาะซ้ำนี่ก็ว่าหลายเลยล่ะพี่น้องเอ้ยปกติถือสองใบ อ่าบ่เกินนั่นอีหลีเนาะสองใบเที่ยวนี้ได้หลายก็สองใบน้อยนึงอืมนะ โอ้ยเลยเป็นซี่ ลงลงลืมลืมเอาเจอกันเพิ่นว่านะ
ปงลงเปงเลงบ่
ปงลงเปงเลงปางลางคือกันเลย อีหยังก็ยูทูบเบอร์ก็บ่ต่างกันเออแม่ เอฟ ซี ก็บ่ต่างกันก็อีหลาอุ๋งอิงกับบอสโจพี่น้องเป็นสิปงลงเปงเลงปางลางคือกันว่าซั่นเดี๋ยวจักนาทีแล้วนี่
วันที่สี่
วันที่สี่
ที่
จ้ะ
ทุ่งเขาหลวง
น้องโซเฟีย
ทุ่งเขาหลวง
นะ จ้ะ
ร้อยเอ็ดก็ใกล้ๆกันนี่เด้
จ้ะอีหลาโซเฟียอีหลาน้อยเนี่ยโอ้ยเนาะ ที่มีพี่อุ๋งอิงเป็นไอดอลนี่นะคะ
เมื่อนี้ เมื่อนี้บอสโจก็ไป เล่นนำเพิ่นอยู่ตั่วไปแวะเพิ่นอยู่ตั่วมื้อนี้
อืมค่ะ
อืม
บุกบ้านน้องโซเฟีย
แม่นบุกบ้านน้องโซเฟียแล้ว
อืมจ้ะ
บ่ทันได้มีเวลาเบิ่งอยู่ เห็นแต่ใน เพจเพิ่นว่าสิไปบุก
อ่ากดถือใจไว้ก่อนบ่ได้เบิ่งแต่ว่ากดถือใจไว้ก่อน <laughs> เพราะว่าได้เปิดขึ้นมาแล้วปกติ ตั้งมือสาวน้ำยืนบ่ได้เปิด เฟซบุ๊ก เลยนั่นนะอันนี้นี่นี่นี่ เพิ่นลงคลิปแล้ว ป๊าดอีหยังล่ะนี่ อืมเอาอีหยังล่ะ ลงคลิปแล้วสิบเจ็ดนาทีคนชม สองหมื่นห้าพัน คนดันไปหลงลบคลิปเฮ้ย เลยสิได้อัพใหม่บุกบ้านน้องโซเฟียเพิ่นว่าเฮ้ยเนาะ
เอา
เอาลงใหม่ทีหลังนี่ดินี่นี่นี่ออกมาแล้วคลิปเพื่อน อี พี หนึ่ง อี พี หนึ่งมาแล้วบุกบ้านน้องโซเฟียพอดีเดี๋ยวเฮาถ่ายคลิปแล้วเฮา เบิ่งไปนำทางเนาะบ่ทันได้เบิ่ง
วันที่สี่ผู้ใดอยู่ไกล อยากเบิ่งน้องโซเฟียกับ เอื้อยอุ๋งอิ๋งเพิ่น
ค่ะ
ก็เข้ากลุ่มปิดซั่นตั่วล่ะเนาะ
จ้ะ ก็ตั้งแต่มื้อนี้เลยค่ะเขาไปเลยทักไปเลยทักไปเลยทักว่าอุ้ยเขาเจ้าเขามาเบิดแล้ว
อืมกับวันที่สี่พู้นตั่ว
เขามาตั้งแต่วันที่หนึ่งสองสามสี่ไง
คัน ลางคนบ่ทันเข้าก็มี
ห้า เมาเมาไง
เออก็ไปเหมา
อืม
มื้อใดก็ได้ แล้วแต่
สามร้อยหกสิบบาท ห้าวัน
ลาง ลางคนอยากเหมาเหมาไว้บ่เบิ่งก็มีมาเบิ่งอยู่หน้าเวที
เอาหลายอยู่เด้ค่ะ
อื้ออีหลี
จ้า
อันผมซื้ออัน กลุ่มปิดออนไลน์ไว้อยู่เดะเพิ่นว่าแต่ว่าก็มาเบิ่งหน้าเวทีคือเก่านะ
เพิ่นมาเปิดบ่เพิ่นเบิ่งหน้าเวทีเพิ่นก็มาเปิดโชว์สาวน้ำยืนผู้ลางคนนั่นนี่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 ผมผม ผมอยู่ในกลุ่มปิดนี่ครับเพิ่นว่าเพิ่นเอามาโชว์
เออ ว่าแต่นี้ กลับไปจึงสิไปเบิ่งย้อนหลังว่าซั่น
สุดยอดสุดยอดสุดยอดจริงๆป่ะถ้าว่าสั่น แปดนาทีแล้วบ่คะโอเคพี่น้องคะนี่เด้อมาไล่น้ำใจของสาวน้ำยืนให้อีหลาก็ให้พี่น้องได้เห็นไปนำว่าเฮาอาจจะมีบ่หลายแต่เฮาให้ด้วยใจนะคะ
เราได้เว้าแล้ว
แล้วก็ เราก็จะให้ไปแบบนี้ตลอด ถ้าเฮียงมันดูเฮียงให้ดูนะคะ เนาะ
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
สาธุสิเฮ็ดมาไล่
สิบสองล้านสิให้สิให้เลยล้านหนึ่ง
เอาจังสันเลย
แม่นถูกสองใบให้ล้านหนึ่งเลย
จำไว้เด้อพี่น้องเด้อถ้าสาวน้ำยืนถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านสาวน้ำยืนสิให้อีหลาอุ๋งอิงหนึ่งล้านบาท
อยากสิลองเบิ่งอยู่ เออ
แบบบ่มีข้อแม้
ให้มันถูกเนาะ
ใดๆทั้งสิ้น ค่ะ
อยากลอง
อยากลองถือเบิ่งอยู่
ถูกอยู่แม่น อยากสิให้นั่นล่ะล้านหนึ่ง
สมพรปากเด้อสาธุสาธุเอ้าไปพี่น้องคะไปพบกันที่ร้อยเอ็ดเนาะขอบคุณในหลายอยู่ที่มีแห้งหักแพงแบ่งปันนะคะสวัสดีค่ะ
เอา สวัสดีครับไป